สวัสดีค่ะ
อารมณ์ดีหลายแบบเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะจังว่าอัดคลิปนี่
<laughs> ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังมาดูช่างติดกระเบื้องนะคะ โอ้โห พี่น้อง พอดีว่ามันมีงานเพิ่ม มีงานเพิ่มให้กับช่างที่ติดกระเบื้องนะคะ เนื่องจากว่า ระดับของขอบบ่อต้องเรียกว่าขอบบ่อนะคะ ทุกท่าน โอ้ เดี๋ยวป้าจะพาดูมุมนี้แล้วก็จะพาเดินไปดูมุมโน้นนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวดูแม่ช่างทำงานนะคะ อืม โอ้โห งานเพิ่มค่ะ พี่น้องงานเพิ่มนะคะ <laughs> มีงานเพิ่ม โอ้ ต้องขอบคุณแม่ช่างใจดีนะคะ ที่แก้ไขงานให้ ต้องเรียกว่าแก้ไขเนาะ เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าขอบบ่อมันระดับไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ ขอบบ่อมันระดับไม่เท่ากันค่ะทุกท่าน พอจะปูกระเบื้องมันก็ทำยากค่ะ พอจะปูกระเบื้องที่ขอบบ่อ มันจะลาดชันลงไปแบบนี้ทั้งไม่สวย แล้วก็ทั้งจะปูยากนะคะ แม่แม่ช่างก็กำลังแก้งานให้นะคะ ตอนนี้ เอ่อ ซึ่งเป็นช่างปูกระเบื้องนี้ต่างหากนะคะ ทุกท่าน ช่างปูกระเบื้องนี้เป็นอีกทีมหนึ่งนะคะ โอ้โห ป้าถึงบอกว่าน้ำตกของป้านี้มันไม่ธรรมดานะคะ โอ้โห มี มีทั้งช่างปูนซีแพคนะคะ ที่เอาปูนซีแพคมาส่งนะคะ เทพื้นแล้วก็เทขอบ แล้วก็มีทั้งอีกทีมงานช่างทีมหนึ่งที่มาขุดแล้วก็มาออกแบบนะคะ แต่ว่าออกแบบไว้มันก็สวยอยู่นะ แต่ว่าพอจะปูกระเบื้องนี่แหละค่ะ เจอปัญหามันไม่ได้ระดับนะคะ ขอบบ่อดูสิคะไม่ใช่ธรรมดานะคะ ทุกท่าน ป้าให้ดูอันนี้ก็คือขอบด้านนี้ เดี๋ยวป้าจะเดินไปด้านโน้นให้ดูว่ามันระดับแตกต่างกันมาก ดูดูมุมโน้นก่อนนะคะ ทุกท่าน มุมโน้นก็คือนั่นเลยค่ะ ระดับที่จะต้องยกระดับใส่สิบเซนใช่ไหมคะแม่ช่าง
ค่ะ
โอ้โห อันนั้นคือระดับของ เอ่อมาตรฐานที่ทำไว้ แต่เหล่านี้พี่น้อง เหล่านี้คือต้องมายกระดับขึ้นอีก ต้องมาก่ออิฐแดงขึ้นอีกเห็นไหมคะทุกท่าน โอ้โห แม่ช่างไม่ธรรมดานะ ใช้ฝีมือช่างอย่าง
พี่น้องงามแฮง
เอ่อ มืออาชีพมากนะคะ เป็นช่างฝีมือที่ต้องมาแก้ไขงานนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ นี่แหละค่ะ ป้าให้ดู ก็ต้องเอากระเบื้อง วัดใส่ระดับกับทางนู้นนะคะที่ทำไว้นะคะ ซึ่งมันต่างกันตั้งสิบเซนทุกท่าน ไม่ใช่ธรรมดานะ แม่ช่างต้องมายกระดับขอบขึ้นมา แล้วก็จะต้อง ก่ออิฐแดงด้านนู้นแล้วก็ก่ออิฐแดงริมนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ต้องมาก่ออิฐแดงริมนี้อีกนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่จากริมนู้นแล้วก็ต้องมาก่ออิฐแดงริมนี้ขึ้นมา อีกให้มันได้ระดับสิบเซนแม่ช่างก็จะเทปูนอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เทปูนออยู่ตรงกลางของขอบนี้อีกนะคะ กว่าที่จะยกระดับให้ได้ เท่ากับด้านนู้นค่ะทุกท่าน โอ้โหเป็นงานแก้ ที่ยากมากจริงๆนะคะเนี่ย ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ที่อุตส่าห์ทำให้ค่ะ ถ้าบางทีเป็นบางคนเป็นบางช่างบางคนเนาะเพื่อนอาจจะไม่ไม่ใช่งานที่รับมา เป็นงานที่เพิ่มเข้ามาเพื่อนอาจจะไม่ทำให้ก็ได้นะคะ แต่นี่เพื่อนอุตส่าห์แก้ไขแล้วก็แก้ยากด้วยนะทุกท่าน เท่าที่ป้าเปียกดูเป็นงานที่แก้ยากมากๆเลย แต่ช่างก็ใจดีอุตส่าห์ทำให้เห็นไหมคะ ค่อยๆทำกว่าจะได้ แต่ละแผ่นแต่ละอะไรกระเบื้องจับวัดระดับใส่ แล้วก็พ่อช่างก็เป็นผู้ที่ไปตัด ตัดกระเบื้องให้นะคะ แล้วก็สมปูนให้ ขนอิฐมาให้นะคะ สมปูนให้ขนอิฐมาให้หิ้วปูนมาให้โอ้โห เป็นสามีภรรยาที่น่ารักมากเลยนะคะแม่ช่าง แม่ช่างขออนุญาตเอ่ยชื่อได้ไหมคะ
ค่ะ
แม่ช่างต่องเอ่ยชื่อเล่นก็แล้วกันนะคะแม่ช่างต่องนะคะ เนี่ยทีมงานสามีภรรยาที่น่ารักมากที่แก้ไขงานให้นะคะ นี่นะคะเห็นไหมจับระดับขึ้นมาไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ต้องจับระดับขึ้นมาตั้งสิบเซนค่ะทุกท่านเห็นไหม แล้วก็ต้องก่ออิฐขอบด้านนี้แล้วก็เทปูนให้ได้ระดับเท่ากันกับ ด้านโน้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นเกณฑ์นะคะ เอาเป็นเกณฑ์มาตรฐานของ ฝั่งนู้นที่ทำไว้นะคะ ก็ต้องยกระดับขึ้นให้เท่ากัน เนาะ นี่แหละเดี๋ยวป้าเปียกพาไปดูด้านโน้นอีกนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวป้าพามาดูเห็นไหมคะ ในนี้สูงสุดนะคะ ตรงตรงยอดแหลมเขาเรียกว่า แหลมของหัวใจเนาะแหลมของรูปหัวใจด้านนี้สูงมากค่ะทุกท่าน ที่จะต้องยกระดับขึ้น แล้วก็ก่อขอบ สองข้างด้านนอกนี้อีกนะคะ เห็นไหมคะทุกท่าน ป้าซูมให้ดู ชัดๆ โอ้โห นี่คืองานที่แม่ช่างจะต้อง หลังจากที่ ก่อด้านในเสร็จแล้วใช่ไหมคะนี้อิฐแดงนะคะแม่ช่างต้องมาก่อตรงนี้อีกริมด้านนอกนะคะ ทุกท่านเนี่ย ริมด้านนอกแล้วก็ต้องเทปูนตรงกลางนี้อีกนะคะ ก่อเสร็จแล้วต้องเทปูน ขึ้นระดับสูง สูงทีเดียวนะคะ ตรงนี้จุดนี้ยิ่งสูงค่ะทุกท่าน โอ้โห ป้าเปียกไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ นอกจากคำว่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทำให้ ที่แก้ไขงานแล้วก็ทำให้จะจนที่มันจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ อันนี้ถ่ายไว้ดูนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะว่า โอ้โห การเดินทางของบ่อน้ำบ่อนี้เป็นยังไงอะคะ สำหรับ เดี๋ยว ให้แม่ช่างทำงาน เดี๋ยวป้าเปียกก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ